สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านนะขอรับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับ ก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมด้วยครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะครับ ได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกัน เพื่อที่จะหาปัจจัย ไปสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุง ซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุง ในช่วงงานกฐินประจำปี 2565 ที่จะถึงในวันที่ 15-16 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2565 นี้ นะครับพ่อพราหมณ์เองก็เลย จัดหาวัตถุมงคล อันที่เป็นเลิศประเสริฐที่สุด <laughs> นั่นก็คือวัตถุมงคลของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุง แล้วก็วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ที่มีความเชื่อถือศรัทธาในบารมีแห่งคุณพระพุทธานุภาพคุณพระธรรมานุภาพคุณพระสังฆานุภาพ นะครับ เพื่อที่จะได้อาราธนานิมนต์ นะฮะพระเครื่องท่านไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวแห่งจิตใจ นะพระเครื่องที่พ่อพราหมณ์ได้นิมนต์อาราธนาอัญเชิญมาในวันนี้นั้นเป็นพระเครื่อง รุ่น สุดยอดนิยมและเป็นเนื้อพิเศษนะฮะซึ่งเป็นเนื้อที่ มีความ ต้องการของผู้คนผู้ที่ศรัทธาบูชาทั้งหลายนะฮะแล้วก็เป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะมีราคาอย่างก้าวกระโดดนะฮะ ที่พ่อพราหมณ์จะนำมาให้ดูวันนี้ก็จะเป็นองค์อื่นไปไม่ได้ นะฮะก็คือสมเด็จองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ เนื้อ เขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนะฮะนี่นะฮะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะฮะ สมเด็จองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนี้นั้น เป็นพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลาสกาญจนธรรมจัดสร้างขึ้นมา พิธีพุทธาภิเษกในงานเข้ากรรมฐาน3วันในปี 2564 ตรงกับวันที่ 19 20 21 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะครับซึ่งณขณะซึ่งเหรียญ แทบจะทั้งหมดนะที่เป็นเนื้อหน้ากากเงินเนี่ยทั้งหมดที่เป็นเนื้อหน้ากากเงินหมดจากวัดตั้งแต่วันจองฮะ แต่เหรียญรุ่นนี้เนี่ยพ่อพราหมณ์ได้นิมนต์อัญเชิญมาจากเจ้าคุณเทพ ซึ่งเจ้าคุณเทพก็ได้ รับไปจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย600 องค์เพื่อที่จะไปช่วย ให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้บูชา เพื่อที่จะเอาเงินปัจจัยทั้งหลายมาถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อช่วยกันสร้างพระ ทองคำนะฮะและก็พระเงินบริสุทธิ์ปางห้ามสมุทร ซึ่งพระจริงๆแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อสร้างเสร็จไปตั้งแต่วันที่18พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าพระที่ยังมีอยู่ณปัจจุบันนี้นะฮะเป็น พระที่ พระเดชพระคุณเจ้าคุณเทพรับจากมือของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับผม เนื้อพิเศษ <laughs> คือเนื้อ เขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินเนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินเนี่ยมีกรรมวิธีในการสร้างที่พิเศษมากกว่าเนื้ออื่นๆเดิมเนี่ยเนื้อองค์พระเนี่ยเป็นทองแดงฮะ แต่ทีนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์ผู้จัดสร้างท่านก็เลยเอาองค์พระไปแช่บ่อเหล็กน้ำพี แช่บ่อแร่เหล็กไหลนะฮะสองบ่อนะฮะ ซึ่งบ่อหลักๆก็อยู่จังหวัดนครปฐมในถ้ำแห่งหนึ่งนะฮะท่านก็ไม่บอกว่าเป็นณสถานที่ใด แช่ไปแล้ว องค์พระท่านติดเป็นเนื้อเขียวขึ้นมานะฮะ ก็เลยชื่อว่าเนื้อ เขียวเหล็กไหลนะฮะ หน้ากากเงินนะฮะ ก็คือไปแช่ในบ่อแร่เหล็กไหล นะฮะ จากเนื้อทองแดงกลายมาเป็นเนื้อสีเขียว แต่เป็นสีเขียวที่ไม่เท่ากันนะฮะเป็นสีเขียวตามธรรมชาติจะเขียวเข้มมากจะเข้มน้อยจะจางบ้างอะไรบ้างก็เป็นไปตามธรรมชาตินะฮะ แต่ไอเนื้อเขียวเหล็กไหลที่พระพราหมณ์นำมานี่ก็เป็นเขียวค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ฮะเพราะว่า ขอท่านให้ท่านจัดให้องค์ที่สมบูรณ์นะฮะ ราคาก็ประมาณหนึ่งฮะ แต่ว่าทรงคุณค่ามากฮะ เพราะว่ารุ่นเนื้อเขียวเหล็กไหลตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมพลิกชีวิต นะฮะแต่ตั้งแต่ที่ท่านสร้างมาเมื่อปี63เห็นไหมย้อนจากนี้ไปณปัจจุบันนี้เนี่ยราคาแรงมากๆฮะ องค์นี้ก็เหมือนกัน สมเด็จองค์ปฐมเนื้อเขียว เหล็กไหลหน้ากากเงินเนี้ยต่อไปในภายภาคหน้าราคาก็จะสูงมากเหมือนกันนะ ถ้ายิ่งไปในช่วงสงครามด้วยนะพ่อพราหมณ์คิดว่าราคาคงจะ โอ้สูงมากกว่านี้มากมายแต่วันนี้พ่อพราหมณ์ ไม่ได้ให้บูชาในราคาที่สูงเกินควรนะให้บูชาในราคาบุญนะดูที่ต้นทุนพ่อพราหมณ์ว่าพ่อพราหมณ์ได้เช่าบูชามาเท่าไหร่พ่อพราหมณ์ก็บวกไปประมาณหนึ่งเพื่อที่จะหาปัจจัยไปร่วม บูรณะโบสถ์ทองคำ ที่วัดท่าซุงแล้วก็ทุกบุญทุกกุศลในพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะถามว่าแล้วอานุภาพของพระเป็นยังไง สุดยอดของสุดยอดของสุดยอดที่สุดนะฮะเพราะพระรุ่นนี้เนี่ยสมเด็จพระองค์ปฐมพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกเพียงพระองค์เดียว นะฮะหลวงพ่อเล็กท่านไปนิมนต์พระพุทธเจ้าองค์ไหนๆก็ไม่มีองค์ไหนเสด็จไปนิมนต์พระอรหันต์องค์ไหนๆมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพระแม่ที่สุด ไม่มีองค์ไหนเสด็จ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สมเด็จพ่อหลวงพ่อก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะ ใครจะกล้าไป ทำให้ล่ะ ก็ไปนิมนต์สมเด็จพ่อท่านเองสิ นั่นแหละพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กจึงไปนิมนต์สมเด็จพระองค์ปฐมที่แดน ที่วิมานแห่งพระนิพพาน หลังจากนิมนต์แล้วสมเด็จพ่อองค์ปฐมท่านก็รับคำเมื่อท่านรับคำแล้วท่านก็ทำพระวรกายให้ใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาล แล้วก็พุ่งลำแสง นะเป็นลำแสงสีขาวซึ่ง มีความสว่างไสวมากกว่าดวงพระอาทิตย์เป็นพันๆดวงท่านว่าอย่างนั้นมาคลุมที่วัตถุมงคลก็คือพระรุ่นนี้สมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ นะฮะ ทำจบสมเด็จพ่อก็เลย ทั้ง3วัน3คืนด้วยนะฮะ19 20 21ตลอดทั้ง3วัน สมเด็จพ่อก็เลยบอกกับหลวงพ่อว่าทำให้ดีที่สุดแล้วนะ ต่อไปก็ไม่มี องค์ไหนที่จะทำได้ที่สุดเท่านี้แล้ว นะเราบำเพ็ญบารมีมามากมายแค่ไหน เปรียบเสมือนเป็นพระพุทธบิดาเป็นพ่อของพระพุทธเจ้าทั้งปวง ชื่อว่าสมเด็จองค์ปฐมนี้ บารมีเราเท่าไหร่ เราอธิษฐานให้อย่างเต็มกำลัง ญาติโยมบางท่านอาจจะถามว่า แล้วอานุภาพท่านอานุภาพจริงๆไม่มีประมาณฮะ หนึ่งเรื่องมหาโชคลาภ เรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องเงินเรื่องทองการทำมาหากินนะฮะสองป้องกันพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง นะฮะสาม ป้องกันนิวเคลียร์ นะรังสีนิวเคลียร์ รังสีสงครามอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะ สมเด็จพ่อคงจะทำให้หมดแล้วนะฮะเพราะว่าท่านก็คงจะรู้ด้วยพระพุทธญาณของพระองค์ท่านอยู่แล้วว่าในอนาคตยุคนี้สมัยนี้และอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างท่านทำให้ครบนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดท่านใดสนใจณตอนนี้ราคาอาจจะยังไม่แรงอาจจะยังไม่พุ่งเท่าไหร่ แล้วก็พ่อพราหมณ์ไม่ได้ให้เช่าบูชาราคาแรงมากฮะ แค่ประมาณหนึ่งทำบุญร่วมกันนะถ้าท่านใดสนใจอะไรมาสอบถามครับ เมธ8847นะฮะ ตัวเขียนเล็ก ภาษาอังกฤษ MEAD 8847นะครับผม สวัสดีครับ